สวัสดีครับ Freedom Bike Thailand Channel ครับ ก็พอดีค้างจากคลิปที่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา sig p365 ไปยิงทดสอบนะครับ ก็พอดี ไปสนามแล้วก็เขาห้ามห้ามถ่ายทำในสนามก็คือห้ามถ่ายแม้กระทั่งห้ามถ่ายรูปก็ห้ามถ่ายนะครับ ก็เลยเลยไม่ได้ถ่ายตอนยิงมาให้ดู แต่ว่าผมก็ไป ก็เลยเอาเอาเอากลับมาได้แค่เป้าแล้วก็ มามาถ่ายให้ดูที่ ที่ที่ที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ผมใช้เดี๋ยว insert รูปรูปกระสุนให้ดูนะครับ รูปกล่องกระสุนให้ดูว่าว่าใช้ตัวไหนเป็นใช้เป็น nrc นะครับ nrc กล่องเขียวเขียวขาวตัวหนังสือเขียวนะครับที่ที่เป็นโลโก้อ่า เป็น เป็นปลอกทองเหลืองอ่าโอเคเป็นปลอกทองเหลืองนะครับ ก็ยิงไป สิบนัดแรก สิบนัดแรกก็คือยิงแบบ แบบปั้น X แบบปั้น X ก็คืออ่า ทดสอบระยะลากไกล ระยะลากไกลระยะอ่าเล็งศูนย์นะครับ ก็ได้ผลงานตามนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยนะครับไม่ไม่หลุดวงดำอ่าโอเคพอพอไม่หลุดวงวงดำแล้วเนี่ย อ่ามันก็จะมีครูของสนามนะครับครูฝึกสนามก็เขาก็บอกว่า ของผมเนี่ยต้องใช้เป็นเป็นยิงต่อสู้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยมาให้ให้ยิงลูกเป้าคน เนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายผมจะบอกนะว่าใช้กระสุน อะไรยังไงแล้ว แล้วมันมันมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับก็อ่านแรกๆก่อนก็มามายิงเป็นเป้าคนยิงต่อสู้นะครับก็คือ เป่านกหวีดเสร็จปุ๊บเอาปืนใส่ซองพกในก่อนนะครับใส่ซองพกในที่เอวที่ระยะที่ที่เราใช้หรือว่าพกนอกก็ได้ในในการปฏิบัติหน้าที่ ก็พอเป่านกหวีดปุ๊บ ชักขึ้นมาขึ้นลำขึ้นลำเสร็จแล้วเนี่ย ยิงเลยนะครับยิงเร็วก็ได้ประมาณนี้ช่วงแรกเนี่ยผมผมยิงแถวแถว X นะครับแถว X ก็ได้ได้ประมาณนี้แล้วก็ช่วงที่สองก็ ตรงนี้มันแน่นละ ก็เลยมายิงยิงข้างบนนี้นะครับ ก็อันนี้ อันนี้เนี่ยคือไม่ได้ยิงโดนนะผมยิงยิงจุดนี้ ยิงจุดนี้เสร็จแล้วมันเป็นคานเป้าเป็นคานเป้าเป็นเหล็กนะครับมันก็เลย กระแทก กระแทกกับกับกับคานเหล็กอะแล้วมันฟาดมานี่เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง เนี่ยเป็นรอยรอยหัวกระสุนเลยเนี่ยมันออกมาเนี่ยนะครับทำให้เป้ามันเป็นอย่างนี้ก็เลยใครมันจะยิงเป็น เป็นฉลับอย่างนี้มันมันไม่น่าได้เพราะว่าเป้ามันเป็นแนวตรง ก็ โอเคประมาณนี้ <coughs> สรุปเรื่องกระสุนอ่าอันนี้เป้า เป้าผมยิงปั้น X ก็คือคือยิงยิงค่อยๆยิงนะครับค่อยๆยิงค่อยๆเล็งค่อยๆยิง ก็ระยะสิบเมตรได้ตามนี้ ส่วน ยิงต่อสู้ ระยะเจ็ดหลา นะครับเจ็ดเมตรเจ็ดหลาไม่รู้ผมคำนวณไม่ถูกว่าว่าเจ็ดเมตรแค่ไหนเจ็ดหลาต่างกันยังไงอะไรเงี้ยก็ก็เอาเป็นระยะนั้นเพราะว่าทาง ทางครูที่คุมสนามเขาเขาเขาตั้งให้ ตั้งเป้าให้ ก็โอเคสำหรับ sig p สามหกห้า อันนี้ผมใส่เป็นด้ามยางเพิ่มขึ้นมานะเพื่อให้ให้จับกระชับมือแต่ถามว่ามันกระชับไหมของเดิมผมว่ามันก็โอเคอยู่แล้วแต่ผมอยากรู้ไงว่า อาพอใส่ด้ามยางอันนี้แล้วเนี่ย มันมันดียังไง มันดีขึ้นยังไงอ่ะผมค้างสไลด์ไว้เลยนะเพราะว่าวันนี้ผมถ่ายมือเดียว ค้างสไลด์ให้ให้ดูว่าไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงแน่นอนนะ อะไรอย่างนั้น ก็ สำหรับเรื่อง ผมว่าปืนกระบอกนี้ค่อนข้างจะแม่น นะครับแม่นแม่นแม่นเกินตัวสำหรับ สำหรับปืน subcompact ผมว่ามันแม่นเกิน subcompact อ่ะ แล้วก็ระยะแรง recoil ไม่ไม่เยอะ ไม่เยอะมาก ถ้าเปรียบเทียบกับกับถ้าเป็นปืนสั้นระดับนี้นะมันน่าจะเยอะกว่านี้ ก็อันนี้ผมว่าก็โอเคนะใช้ใช้งานได้ดีเลย ส่วนเรื่องลูก ผมลองเป็นลูกของ sig ที่ที่เขาแถมไม่ใช่ที่เขาแถมที่เขาให้ซื้อพร้อมกับตอนไปรับปืน ผมยิงไปหนึ่งกล่องเต็มเต็มไม่มี ไม่มีขัดเลยนะไม่มีขัดไม่มีไม่ค้างสไลด์ลูกหมดค้างสไลด์ปกติยิงสับแตกทุกนัด ส่วนลูกซ้อม nrc เนี่ย มีไม่ค้างสไลด์สองนัด สองรอบ แล้วก็มีสับไม่แตกหนึ่ง ผมก็ถามทาง ทางสนาม บอกเอ้ยทำไมปืนผมมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่พี่มันเป็นเป็นที่ลูก อ่าเป็นที่ลูกเพราะว่าลูกซ้อมเขาก็จะมาแบบเนี้ยมันก็จะมีมีมีบ้างอะไรอย่างนี้ผมว่าโอเค อ่าเพราะว่าถ้าเกิดถ้าถ้าปืนไม่ดี ยิงลูก ซิกมันก็ต้อง ไม่ดีด้วย อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ ทดสอบได้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ผมผมมีทำเป็น เป็นวิดีโอสั้นไว้ เป็นช็อตไว้นะครับว่าว่าว่ามียิงมีอะไรละ ก็อันนี้ให้ดูประมาณนี้แล้วกันก็สรุปเรื่องลูก หลายๆท่านสงสัยเรื่อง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 ลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดถ้าอะไรยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะพี่น้องคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าว่าเอ้ยมาผมเจอประสบการณ์แบบนี้แบบนั้น นะครับแล้วก็ อันนี้ผมล้างปืนไปแล้ว ก็คือกลับมาผมก็ล้างล้างเรียบร้อยเลย เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าถ้ายังไงคลิปหน้า ผมจะล้างปืนให้ดูว่าว่ามัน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 ต้องล้างอะไรยังไงบ้างใช้น้ำยาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้รีวิวทดสอบยิงปืนนะครับ ทดสอบยิงก็ก็ได้ประมาณนี้อ่าให้ดูว่าผมว่าว่ามัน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 ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่ในกลุ่มวงดำไม่หลุดวงดำก็โอเคแล้วล่ะ มี X มาสอง ซ้อนลูกกันนะครับร้อยลูกมาสองก็ก็โอเครู้สึกว่าโอเคแหละ คุ้มค่ากับกับ กับกับราคาที่คนบอกว่าเอ้ยซิกมันห่วยหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันผมว่ามันก็ดีกว่ายี่ห้อยี่ห้ออื่นนะ ดีกว่าบางยี่ห้อที่ที่ที่เป็นโพลิเมอร์อีกยี่ห้อหนึ่งก็ผมไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอันนั้นสักเท่าไหร่นัก แบรนด์นั้นผมไม่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ก็ก็เอาเป็นอันนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องลูกไดไฟเรื่องลูกดัมมี่อะไรเงี้ยอีกเพราะว่า ผมก็ใช้ใช้ลูกดัมมี่ เอาไว้ฝึกซ้อม ลั่นไกซ้อมลากไกอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ที่ที่จะไป ไปทดสอบยิงนะครับ เสียดายเนาะเสียดายที่ที่มัน สนามเขาไม่ให้บันทึกวิดีโอไม่ให้บันทึกภาพอะไรเลยก็ ไม่งั้นจะให้ยิงให้ดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้างครั้งที่แล้วเนี่ยที่ที่ลงไปนี่ก็คือ อันนั้นแอบลงนะ แล้วก็ตอนนั้นมันยังไม่ได้เข้มงวดอะไรขนาดนั้น แต่ตอนนี้ไม่ได้เลยนะครับหลังปีใหม่มาเนี่ยไม่ได้เลย เนาะก็ประมาณนี้กันอันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับว่าทดสอบ sig p365 เป็นยังไงบ้างผมสำหรับผมผมว่าโอเคนะคุ้มค่าแล้วก็เป็นที่พอใจ เอาไว้ ป้องกันตัวปฏิบัติหน้าที่พกซ่อน ต่อสู้ได้ดีเลยนะครับระยะเจ็ดหลา ขนาดนี้เนี่ยก็ก็ไม่ขี้เหร่แล้วล่ะส่วนอันนี้นี่สิบเมตรนะ สิบเมตรผมว่าปืน ปืน full size เนี่ยยังยังยิงค่อนข้างลำบากเลย ยังยิงยิงยิงไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนี้ด้วยซ้ำไปก็โอเคถือว่าระยะสิบเมตร โอเคผ่านครับสำหรับผมนะครับแล้วก็ระยะเจ็ดหลาก็ผ่าน อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ถอดประกอบปืนกันนะครับแล้วก็ ล้างปืนแล้วก็เดี๋ยวมีรีวิวของแต่งนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนั้นนะครับโอเคขอบคุณมากครับจาก Freedom Bike Thailand Channel ครับ